กฎของปีหนึ่งข้อที่ ยี่สิบ ห้ามทำให้พี่ว้ากคิดมาก น้องๆช่วยเช็คเพื่อนตัวเองด้วยนะคะ เผื่อลืมใครไว้เราไม่วนรถกลับมารับนะ เสียงพี่สันทนาการปีสองพูดย้ำ ซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมตัวออกเดินทางจากรีสอร์ทในจังหวัดระยอง หลังเสร็จสิ้นภารกิจการรับน้อง และปาร์ตี้สุดเหวี่ยงฉลองจัดหนักโต้รุ่งกันยันสว่าง แม้เวลาเช็คเอาท์จะเกือบ สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนที่สลึมสลือเหมือนยังไม่หายแฮงก์ต้องลำบากให้เพื่อนช่วยหิ้วปีก ลากขึ้นรถ เพื่อที่จะได้กลับมหาลัยโดยสวัสดิภาพ ก้องภพนั่งข้างเอ็มเช่นเดียวกันกับตอนมา ซึ่งหลังจากเขาคุยกับพี่อาทิตย์จบ ก็เดินกลับไปยังบังกะโล คุยเล่นเฮฮากับเพื่อนปีหนึ่งด้วยกัน แล้วค่อยแยกย้ายกันไปนอนในเวลาไม่ได้ดึกมาก ดังนั้น พวกเขาเลยยังมีแรงสามารถสนุกสนานไปกับกิจกรรมสันทนาการของพวกพี่ที่จัดเตรียมไว้ให้บนรถทัวร์ได้ มีทั้งร้องเพลงคาราโอเกะ โชว์เต้น รวมถึงการลงไปแวะหาซื้อของฝากที่ระลึก ก่อนจะเตรียมตัวนั่งรถยิงยาวอีกหลายชั่วโมงไปจนถึงมหาลัย มันคงจะเป็นทริปที่จบลงด้วยความประทับใจสำหรับน้องๆทุกคน แต่ไม่ใช่อยู่ๆ มันดันมีความผิดปกติบางอย่างในรถ ก้อง ได้กลิ่นเหม็นไหม้อะไรปะวะ ก้องภพถอดหูฟังออกจาก ไอโฟน หลังจากเพื่อนทวงทัก เขาเลยเงยหน้าขึ้นไปมองตรงช่องลมเป่าแอร์ ก่อนขมวดคิ้วงงเมื่อตัวเองก็รับรู้ เออวะ กลิ่นมาจากไหนวะ ยังไม่ทันที่เขาจะหาสาเหตุ คำเฉลยก็ตามมาพร้อมกับอาการสั่นแปลกๆของรถ ก่อนคนขับจะชะลอจอดรถ แล้วดับเครื่อง และพวกเขาก็ได้คำตอบ เข็มความร้อนขึ้นสูง ทำให้รถขับต่อไม่ได้ คงต้องเช็คเครื่องท้ายดูว่ารถเป็นเพราะอะไร คนบางส่วนก็เลยลงมาดูด้วย เพราะถึงอยู่บนรถทัวร์ต่อ แอร์ก็ไม่ทำงาน ไม่มีหาอากาศหายใจกันพอดี โชคดีที่รถมาเสียริมถนน มีต้นไม้ใหญ่อยู่แถวนั้น พอบังแดดช่วยได้ แต่ก็นับว่าโชคร้าย แถบนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองพอสมควร เลยไม่ค่อยมีบ้านคนอาศัย หากรถเสียจริงๆ คงต้องได้รอกันนานแน่ๆ เฮ้อ สงสัยหม้อน้ำคงรั่ว เดี๋ยวคงต้องรอให้เครื่องเย็นกว่านี้แล้วค่อยเช็คอีกที ลุงคนขับวัยสี่สิบกว่า พึมพำบอกด้วยความเหนื่อยใจ หลังจากบ่นได้ไม่นาน ก็มีรถบัสคันหลัง ที่ขับตามมาจอดชะลอใกล้ๆ เป็นรถตู้เบอร์สี่ ซึ่งโดยสารโดยพวกปีสาม แน่นอนว่าต้องมีผู้รับผิดชอบอย่างเฮดวากอาทิตย์เดินลงมาถามสถานการณ์ มีเรื่องอะไรหรอ หม้อน้ำคงรั่วครับพี่ พี่สันปีสองตอบกลับตามข้อสันนิษฐาน อาทิตย์พยักหน้าเข้าใจ ฟางฟาง เดี๋ยวโทรไปบอกรถเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ให้ขับชะลอลงหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะทิ้งระยะห่างไป อาทิตย์จัดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน พี่สันทนาการปีสองก็เลยรีบแจ้งข่าว และพอทราบถึงสาเหตุ อาจารย์ประจำภาคอุตสาหการ จึงลงจากรถมาช่วยตรวจเช็คเครื่องยนต์ด้วยตัวเอง และเพียงไม่กี่นาทีก็รู้ผล ไม่ใช่หม้อน้ำรั่วหรอก ประเก็นฝาสูบมันแตกอะกำลังอัดเลยเข้าระบบหล่อเย็น จนทำให้เครื่องยนต์ไหม้ คงซ่อมอะไรไม่ได้ต้องลากเข้าอู่อย่างเดียว เรื่องใหญ่เลยทีเนี้ย จากที่คิดว่าคงจะพอซ่อมได้ กลายเป็นหมดหวัง คันจะให้รอเปลี่ยนรถคันใหม่ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆ กลายเป็นงานเข้าฉลองจบทริปเต็มๆ แล้วพวกน้องจะทำยังไงดีครับอาจารย์ อาทิตย์ถามด้วยสีหน้าเคร่งเครียด อืม ก็คงต้องแบ่งกันขึ้นรถสองคันนี้นั่งเบียดๆกันไปก่อน พอถึงจุดแวะพัก ก็ค่อยเฉลี่ยคนให้ไปนั่งกับคันอื่นอีกที ก็คงมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นแหละ ทุกคนจึงตัดสินใจทำตามคำแนะนำ ตอนนี้ในรถก็เต็มไปด้วยทั้งคนและอุปกรณ์ อันไหนถือได้ก็ช่วยกันถือ ก้องภพก็เลยพูดขึ้นว่า ให้ผมช่วยถือนะครับ เฮดวาร์กชะงักไป เมื่อเงยหน้ามองเห็นก้องภพซึ่งนั่งกับเพื่อนปีหนึ่งอีกคน ทั้งที่สภาพเจ้าตัวก็มีกระเป๋าเป้กับขวดน้ำ แต่ก็ยังดึงกล่องกระดาษจากมือเขาไปวางบนตัก มิหนำซ้ำยังพยายามขยับเว้นที่ว่างไว้ให้เขา พี่อาทิตย์จะนั่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ ไม่เป็นไร ผมยืนได้ คำปฏิเสธแบบลูกผู้ชายทำให้ก้องภพต้องหยุดอาสา มองคู่สนทนา ซึ่งหันหน้าไปยังอีกทางเพื่อจับราวไว้ทรงตัว ขณะรถออกเดินทางอีกครั้ง หากด้วยขบวนนักศึกษาซึ่งบรรทุกเกินกำลังอัตรา จึงส่งผลให้รถไม่สามารถเร่งความเร็วได้มาก จนต้องขยับเหมือนคลานไปบนท้องถนน กินเวลานานกว่าปกติ กว่าจะถึงจุดแวะพักแห่งใหม่ พวกคนยืนต้องทนยืนจนขาแข็งเกือบชั่วโมง กระทั่งรถจอดให้คนทยอยลงไปพัก เดี๋ยวเราจะแวะพักเปลี่ยนรถกันที่นี่นะคะน้องๆ ปีหนึ่งบางส่วนนำกระเป๋าของตัวเองลงไปเปลี่ยนคันได้เลย แล้วอย่าลืมเช็คชื่อบอกพี่ประจำรถด้วยนะ พี่ฟางทำหน้าที่แจ้งให้น้องๆรับทราบ ก่อนทุกคนจะทยอยลงจากรถ รวมถึงก้องภพที่โดนเอ็มสะกิดถาม เอาไงวะ พวกไอ้ทิวมันนั่งกันอยู่ที่รถเบอร์สองด้วย จะเปลี่ยนคันเปล่า ชื่อของกลุ่มเพื่อนสนิทเรียกความสนใจของก้องภพ ถ้าเขาเปลี่ยนไปนั่งอีกคัน คงได้อยู่รวมกันกับกลุ่มปีหนึ่งด้วยกัน แล้วก็คงจะเฮฮามากกว่าอยู่ท่ามกลางของรุ่นพี่แน่ๆ ไม่ทันทีที่เขาจะตัดสินใจตอบ เสียงของคนยืนใกล้ ก็กลับแทรกเข้ามา พวกคุณถือข้าวของของพวกคุณไปก็พอแล้ว วางอุปกรณ์ไว้ที่นี่แหละ เฮดวากอาทิตย์ออกคำสั่งแทนให้เสร็จสรรพ พลางยกกล่องที่อยู่บนตักของก้องภพไปถือไว้ในมือ แล้วเบี่ยงตัวหลบจากทางเดิน ให้คนที่นั่งด้านในเดินออก เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็คงไม่มีทางเลือก ก้องภพจึงคว้ากระเป๋าเป้ใส่ผ้าของตัวเอง เดินนำเอ็มตามแถวของคนอื่นลงไปด้านล่าง ปล่อยให้อาทิตย์วางกล่องแทนที่นั่งเมื่อครู่ รอจนพวกน้องๆลงจากรถเกือบหมด เจ้าตัวถึงได้ทรุดลงตรงที่นั่งด้านใกล้หน้าต่าง แล้วพ่นลมหายใจออกมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ก็เล่นทนยืนเกร็งกันมาตลอด ใจอยากจะนั่งพักเต็มแก่ มันจะไปมีอารมณ์ที่จะแวะซื้อของกินเพิ่มพลังที่ไหนล่ะ แถมเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยด้วยซ้ำ พวกมัวแต่นั่งคุยกงเล่ากับพวกพี่ๆเขา ที่ไม่ได้เจอกันมานาน รู้ตัวอีกทีก็ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นจากทะเลสว่างคาตาไปละ ตั้งใจว่าจะแอบมางีบนอนบนรถสักหน่อย สวรรค์ก็ดันเป็นใจมาเกิดเรื่องซะได้ แล้วยังต้องมาอยู่ใกล้กับคนที่ตอนนี้เขาไม่อยากจะเจออีก คนที่เป็นเจ้าของเกียร์ที่เขารับฝากเอาไว้ และเขาก็รับรู้ความหมายที่แฝงมาเหล่านั้น ความจริง เขาเก็บเกียร์ไว้ในกระเป๋าสตางค์ตั้งใจพกติดตัวไว้ไม่ใช่อะไรเผื่อเจอหน้ามันจะได้คืนให้แต่พอมาพบการกระทันหันในสถานการณ์ฉุกละหุกแบบนี้เลยทำให้เขาพูดอะไรไม่ถูกทั้งที่ใจอยากจะโมโหใส่เพราะคิดว่ามันแค่แกล้งแหย่กวนตีนเล่น แต่สุดท้าย เขากลับยืนเงียบแล้วก็ไล่ให้อีกฝ่ายลงจากรถเพื่อพยายามเลี่ยงการเผชิญหน้าตรงๆอ้าว ถ้าเขามัวแต่หลบมันแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้คืนเกียร์ให้มันสักทีวะ อาทิตย์ขยี้ผมด้วยความหงุดหงิดสับสนยิ่งคิดมากก็ยิ่งปวดหัว และมันก็ไม่ใช่นิสัยเขา ที่ชอบมาคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องแบบนี้เขาเลยตัดสินใจหลับตาลงปล่อยวางเรื่องในสมองกะจะงีบสักแป๊บให้คลายความเครียดหากยังไม่ทันได้พักกลับโดนขัดจังหวะจากเสียงถามใกล้ๆ พี่อาทิตย์หลับอยู่หรอครับคนฟังลืมตามองแต่ก็ต้องหายง่วงเป็นปลิดทิ้งรีบผุดลุกขึ้นยืนทันควันเมื่อเห็นว่าก้องภพสะพายกระเป๋าเป้คล้องไหล่มืออีกข้างหิ้วถุงเซเว่น มาหยุดยืนข้างๆเหมือนมาทวงที่นั่งคุณกลับมาทำไมอ่ะลืมของเหรอเปล่าครับผมจะมานั่งรถคันนี้ คำตอบชัดเจนทำให้อาทิตย์มึนงง แล้วเพื่อนคุณล่ะ เขาไปนั่งอีกคันแล้วครับก็อาจารย์บอกว่าให้แบ่งเฉลี่ยกันผมก็เลยกลับมาคันเดิมพี่อาทิตย์ให้ผมนั่งด้วยคนได้ไหมครับก้องภพเอ่ยขออนุญาตในระหว่างที่อาทิตย์พยายามจะเลี่ยงสถานการณ์โดยการมองหาเพื่อนเพื่อที่จะหาตัวช่วย แต่อีกฝ่ายดันสวนขึ้นมาเสียก่อนอ้าว ไออาทิตย์มึงจะให้น้องยืนขวางทางทำไมวะมึงก็เอากล่องไปวางไว้บนพื้นดิคนอื่นจะได้เข้าไปนั่งข้างในเพื่อนไม่ช่วยแถมยังมาซ้ำด่าสุดท้ายอาทิตย์ก็เลยต้องเอากล่องอุปกรณ์วางไว้บนพื้นแล้วให้ก้องภพนั่งข้างๆก้องภพเลยพูดขึ้นว่า พี่อาทิตย์กินขนมไหมครับ ผมไม่เอาแต่คนมีน้ำใจก็ยังหยุดค้นหาของไม่หยุดงั้นกินน้ำไหมครับเมื่อกี้ผมลงไปเจออันนี้มาผมเลยซื้อมาฝากพี่ด้วยคำว่าของฝากเฉพาะเจาะจงทำให้อาทิตย์ต้องเหลือบมองอีกครั้งก่อนจะเบิกตากว้างทันทีที่เห็นของในมือของคนตรงข้าม นมเย็นชมพูแบบบรรจุขวดนี่คุณตั้งใจซื้อมาแกล้งผมเล่นใช่ไหมอาทิตย์รีบตวาดดุใส่อีกคนด้วยความโมโหอยู่ๆก็ซื้อนมเย็นมาให้แบบนี้ มันตั้งใจจะแหย่เขาให้อายหรือไงคิดว่ารู้ความลับเขาแล้วจะกล้ามาท้าทายแบบนี้เหรอก้องภพรีบไส่หัวปฏิเสธเปล่าครับผมเห็นว่าพี่ดูเพลียๆเหนื่อยๆผมก็เลยซื้ออะไรเย็นๆมาให้แต่ผมไม่รู้ว่าพี่ชอบขนมอะไรเลยหยิบมาหลายอย่างส่วนนมเย็นผมรู้ว่าพี่ชอบอยู่แล้วเลยซื้อติดมาแต่ถ้าพี่ไม่อยากกินผมมีชาเขียวอีกนะครับเพราะอีกนานเลยกว่าจะถึงมหาลัยผมแค่อยากให้พี่ทานอะไรรองท้องสักหน่อยเดี๋ยวจะไม่สบายครับเหตุผลยาวเหยียดทำให้อาทิตย์ชะงักเป็นอีกครั้งที่เขาสัมผัสได้ถึงความจริงจังคล้ายไม่ได้แกล้งพูดและมากไปกว่านั้นคือความใส่ใจและห่วงใยที่แฝงมาอยู่ในถ้อยคำเฮดวากลังเลชั่วครู่ก่อนตัดสินใจรับนมเย็นและเจาะหลอดดูดง่ายๆพร้อมเมินหน้าหนีออกไปนอกหน้าต่างรสหวานของนมเย็นทำให้สดชื่นแต่มันไม่ได้ช่วยให้ความคิดของเขาเบาลงเลยซ้ำยังมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นเขาไม่แน่ใจว่าไอ้ความชอบเป็นฮีโร่เลยต้องคอยดูแล take care คนอื่นมันคือลักษณะนิสัยส่วนตัวของก้องภพอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้การที่บางครั้งเนี่ยทำเป็นพูดเล่นบางครั้งก็มีท่าทางจริงใจ ตกลงก้องภพต้องการจะสื่อความหมายออกมาแบบไหน ที่สำคัญเขาไม่แน่ใจ ว่าก้องภพปฏิบัติแบบนี้กับทุกคนหรือมันเป็นความพิเศษเฉพาะกับเขาพอถึงจะพยายามไม่ใส่ใจจะมองแต่เขาก็ยังสังเกตเห็นได้จากการกระทำหลายๆอย่างที่มันบ่งบอกว่านอกจากความอ่อนโยนในดวงตาคู่นั้นแล้ว มันยังมีความอ่อนหวานที่ทำให้เขาเผลอคิดมากไปไกลไหนจะเรื่องเกียร์ภาคที่ตอกย้ำความหมายนั้นเข้าไปอีกเขาไม่ได้โง่ขนาดดูไม่ออกหรอกนะเพราะก้องภพมีบางอย่างปิดบังไว้หากมันกลับไม่เคยชัดเจนเลยสักครั้งก้องภพทำเหมือนแหย่เล่นยั่วให้เขาโมโหสุดท้ายก็ต้องมาขอโทษทำดีด้วยจนเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึดอัดอยากจะถามไปตรงๆว่าเพราะอะไรแต่ถ้าขืนยกประเด็นมาคุยตอนนี้ก็คงจะแปลกๆเกินไปอาทิตย์เลยพยายามสลัดไล่ความคิดฟุ้งซ่านออกไป ดูดนมเย็นจนหมดขวดแล้วจัดการทิ้งลงถุงขยะก่อนหันไปมองวิวข้างทางต่อโดยไม่สนใจคนข้างตัวที่นั่งเงียบๆไม่พูดอะไรทั้งที่ในใจมีคำถามมากมายอยากจะถามก้องภพ ไม่กล้าถามว่าพี่อาทิตย์รู้ความหมายของเกียร์หรือยัง ซึ่งเขาเดาว่าคงยังไม่รู้เพราะถ้าเข้าใจเจ้าตัวคงต้องโวยวายกับเขาแล้วแต่พี่อาทิตย์กลับเงียบแล้วก็รับความหวังดีของเขาไปง่ายๆถึงจะมีท่าทีไม่พอใจอยู่บ้างแต่มันก็คล้ายดูจะอ่อนลงมากกว่าทุกครั้งเขายังไม่ลืมความเป็นจริงที่ว่าพี่อาทิตย์เป็นผู้ชายและเขาก็เป็นผู้ชายการจะไปบุ่มบามถามเอาซึ่งซึ่งหน้าก็กลัวพี่อาทิตย์จะโกรธมากกว่านี้ที่เขาให้เกียร์ภาคก็นับว่าเป็นเรื่องอาจหาญมากพอแล้วซ้ำเขายังให้ไปทั้งที่ยังไม่เข้าใจในความรู้สึกตัวเองไม่รู้เพราะบรรยากาศของทะเลพาไปหรือเพราะได้คุยกับพี่อาทิตย์ดีๆเป็นครั้งแรกเลยทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้นแต่จะโทษบรรยากาศอย่างเดียวก็ไม่ได้ความจริงมันมีบางอย่าง ในความรู้สึกที่มันค่อนข้างชัดเจนและเป็นมาโดยตลอดเขาแค่ชอบมองพี่อาทิตย์อยากอยู่ใกล้พี่อาทิตย์อยากคอยดูแลพี่อาทิตย์มีเพียงสิ่งเหล่านั้นที่เขามั่นใจแต่นอกเหนือไปกว่านั้นเขาก็ไม่สามารถค้นหาคำตอบในใจได้จริงๆ ความคิดของก้องภพสะดุดไป เมื่อรู้สึกถึงความหนักบริเวณไหล่และสาเหตุมาจากศีรษะของใครบางคนเอนลงมานอนซบเขามองหน้าคนหลับสบายตรงหน้าก่อนจะยิ้มบางๆสัมผัสถึงสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนถึงแม้จะบอกไม่ได้ว่ารู้สึกยังไงแต่สำหรับเขาพี่อาทิตย์คือคนพิเศษกว่าใครๆก็เท่านั้นเอง รถบัสเคลื่อนตัวใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงกระทั่งในที่สุดจุดหมายที่เฝ้ารอคอยก็อยู่ไม่ไกลทุกคนเริ่มขยับตัวเตรียมสำรวจข้าวของหากยังมีอีกหนึ่งบุคคล ที่ยังคงนอนหลับอยู่อย่างไม่รู้สึกตัวจนก้องภพต้องกระซิบปลุกเบาๆพี่อาทิตย์ครับ พี่อาทิตย์ ตื่นเถอะครับใกล้จะถึงมอแล้วนะครับคนถูกเรียกปืนตาขึ้นมอง สิ่งแรกที่เห็นคือทัศนียภาพเอียงๆบนเบาะกับความเมื่อยตรงคอที่มีหมอนมารองหนุนไว้อยู่แล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะเขามีหมอนตั้งแต่เมื่อไหร่วะอาทิตย์รีบกระเด้งตัวออกจากหมอนชั่วคราวซึ่งก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากไหล่ของคนข้างๆที่ไม่รู้ว่าเผลอตัวไปซบตั้งแต่เมื่อไหร่เขานึกโมโหตัวเองเพราะกลัวจะไปทำท่าทางทุเรศอะไรให้อีกคนหนึ่งเห็นหากอีกฝ่ายกลับไม่ได้หัวเราะหรือมีท่าทีขำอะไรเฮดวาร์กจึงพยายามลูบหน้าลูบตาเรียกสติทำท่าเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอรถเลี้ยวและจอดสนิทในมหาวิทยาลัย ซึ่ง delay กว่ากำหนดตอนหกโมงเย็นเกือบสองชั่วโมงเพราะใช้เวลาไปกับรถเสียจึงมาถึงช้าทุกคนจึงมีสภาพอยากลงจากรถไปพักผ่อน เลยรีบทยอยกันขนของไปเก็บให้เรียบร้อยอาทิตย์ลุกขึ้นยกกล่องใส่อุปกรณ์มาถือไว้ในมือก่อนเหลือบเห็นขวดแพ็คน้ำสองแพ็คที่ยังคงวางคาไว้อยู่ตรงใต้เก้าอี้ เขาก้มลงดึงแพ็คน้ำออกมาครั้นจะจับใส่ลังก็คงไม่ไหว คงต้องเดินสองเที่ยวถึงจะเอาหมดทว่ามือหนึ่งกลับมาช่วยดึงลังอุปกรณ์ถือไว้ผมช่วยครับก้องภพอาสาอย่างมีน้ำใจอีกครั้งเขาเลยพยักหน้าปล่อยให้เดินนำลงไปจากรถไปยังตึกคณะ พี่อาทิตย์ให้วางไว้ตรงไหนครับใกล้ๆกับพวกกลองตรงนั้นก็ได้เฮดวากชี้ไปที่กลองสันทนาการที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก้องภพยกของไว้เสร็จแล้วกำลังจะหันหลังกลับเออเดี๋ยวคุณก้องภพเลยตอบครับเปล่าไม่มีอะไรขอบใจที่ช่วย ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจประโยคนั้นมาพร้อมรอยยิ้มและในตาที่ทอดมองอย่างจริงใจ แล้วเจ้าตัวจึงเดินไปหาเพื่อนที่เรียกปล่อยให้คำถามของอาทิตย์ยังคงค้างคาอยู่ในใจคำถามที่ว่าคุณคิดอะไรกับผมหรือเปล่าไม่ใช่เพราะกลัวคำตอบของอีกฝ่าย แต่อาทิตย์รู้ว่าเป็นที่ตัวของเขาเองต่างหากที่ไม่แน่ใจว่าจะต้องพูดอะไรหลังจากได้ยินคำตอบนั้นถ้าก้องภพบอกว่าคิดแล้วเขาจะต้องทำยังไงจะต้องวางตัวยังไงต่อไปแต่ถ้าก้องภพบอกว่าไม่คิดสำหรับเขา เขาคงจะเลือกพูดได้แค่เพียงประโยคเดียวว่าอย่ามาทำดีให้กันแบบนี้อีกเลย